ครับพามาดูกล้วยเล็บมือนางนะครับ ได้กิ่งพันธุ์ได้หน่อมาแต่ว่าเราไม่รู้ว่าหน่ออะไรจนกว่ามันโตขึ้นมาแล้วก็ไป search ในอินเทอร์เน็ตนะครับน่าจะเป็นกล้วยเล็บมือนาง ต้นนี้เอามาให้ดูเพราะว่า ลูกก็ค่อนข้างโอเคนะครับนี่ครับประมาณนิ้วโป้งใหญ่กว่านิ้วโป้งนะครับนี่ นะครับถามว่าใหญ่กว่านี้ไหมใหญ่กว่านี้แต่ว่ายังไงก็ไม่เกิน ไม่ไม่เท่ากล้วยน้ำว้าหรอกครับสายพันธุ์นี้ผมสังเกตมานะครับที่เอามาให้ดูเพราะว่าอะไร นี่ครับลำต้นเขาอะครับ ได้เอาไม้ค้ำเนาะ นี่ครับเท่าแขนนี่ นี่ ต้นเท่าแขนนะ แล้วมาดูแขนผมนี่ เออเออผมว่าใช้ได้นะต้นเล็กแล้วก็ได้ผลผลิตขนาดนี้เนี่ย เออผมว่าน่าสนใจนะ อ่า คำถามก็คือเดี๋ยวให้ดูต้นที่มันใหญ่ๆกว่านี้แล้วเราจะได้ผลผลิตขนาดไหนอ่ามาดู ครับก็มาดูต้นนี้ต้นนี้เท่าขานะครับใหญ่กว่าแขนนะครับต้นนี้ ใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้นิดนึงแต่ว่าพอดีว่ายังไม่เป็น ยังยังไม่เป็นลูกเนาะ ยังไม่ออกปลี ออกเครือเนาะ ก็อยากจะเปรียบเทียบอยู่แต่ว่าหาไม่เจอนะครับ จริงๆแล้วถ้ามันสมบูรณ์ต้นใหญ่นะครับ อ่าต้นใหญ่เท่าเท่าขาเลยนะครับต้นใหญ่ ลูกก็จะใหญ่นะครับแต่พอดีว่าแค่ อยากจะให้ชมว่าเออต้นนั้นอะ ต้นไม่ใหญ่นะเท่าแขนนะแต่ลูกออกมาใช้ได้นะ ได้ประมาณกี่เครือ เออกี่หวีหนึ่งสองสาม สี่ห้าได้ห้าหวี ตอนนี้ตัวนี้สวยสุดแล้วแต่หลังๆมาเล็กรีบแล้วนะครับ ตามสภาพครับ โอเคครับเอามาให้ชมเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ